กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้มานะครับ 10 บนนะครับท่านผู้ชม 10 บนให้หลัก 1 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 ให้หลัก 1 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ 10 บนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ หลัก 10 บนไปแล้วนะครับ หลักร้อยบนต่อเลยนะครับท่านผู้ชม หลักร้อยบนงวดนี้นะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 5 หลัก 7 หลัก 9 หลัก 5 หลัก 7 หลัก 9 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับร้อยบนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนจัดเลยนะครับ จับคู่เลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ 2 ตัวบนนะครับ ชุดเต็ม 2 ตัวบนชุดเต็มนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ไปกันยาวๆเลยนะครับ 1 1 1 2 1 3 1 8 1 9 5 1 5 2 5 3 5 8 5 9 6 1 6 2 6 3 6 8 6 9 7 1 7 2 7 3 7 8 7 9 นะครับ เป็นราเสี่ยงโชคนะครับ 2 ตัวบนชุดเต็มนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ชอบตัวไหนจัดเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านเฮงเฮงมันมันทุกทุกคนนะครับ สวัสดีครับ